กองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์จัดกิจกรรม Artillery Division mini marathon สองพันยี่สิบสาม เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังพลของหน่วยขยับมาเป็นการวิ่งในรายการที่เป็นมืออาชีพและเป็นสากลยิ่งขึ้นค่ะ พลตรีสาธิตแตงมีแสงผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีเปิดกิจกรรม Artillery Division mini marathon สองพันยี่สิบสาม โดยมีกำลังพลและครอบครัวของกองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์ตลอดจนหน่วยทหารในพื้นที่และข้าราชการตำรวจเข้าร่วมการแข่งขันกว่า หนึ่งพัน คนเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่กำลังพลและสานสัมพันธ์กำลังพลภายในหน่วยประชาสัมพันธ์หน่วยสู่ครอบครัวของกำลังพลและบุคลากรภายนอกตลอดจนเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังพลของหน่วยและประชาชนทั่วไปให้รักการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นได้มีประสบการณ์ขยับมาเป็นการวิ่งในรายการที่เป็นมืออาชีพและเป็นสากลมากยิ่งขึ้นซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น สาม ระยะค่ะ คือมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร ฟันรัน ห้า กิโลเมตร และการ์เด้นรัน สองจุดห้า กิโลเมตรโดยมีเส้นทางการวิ่งจากจุดสตาร์ทสนามกีฬาหน้าตึกกองบัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ไปตามเส้นทางต่างๆผ่านหน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารปืนใหญ่ภายในพื้นที่ค่ายสิริกิติ์อำเภอเมืองลพบุรีสำหรับรางวัลการแข่งขันแบ่งเป็นประเภทกลุ่มอายุ แบ่งเป็นประเภทแล้วก็แบ่งตามกลุ่มอายุนะคะ โดยผู้ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลจากผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่โดยระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตร กลุ่มอายุไม่เกิน สามสิบเก้า ปี ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่จ่าสิบเอกขจรศักดิ์สิมเนียว สังกัดกองบัญชาการสงครามพิเศษ อายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ดาบตำรวจอนุชาปาลกวงศ์สังกัดตำรวจภูธรเมืองลพบุรี กลุ่มอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อันดับที่หนึ่ง ร้อยตำรวจเอกอัศนี ปานเล็กตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ระยะทาง ห้า กิโลเมตร กลุ่มอายุไม่เกิน สามสิบเก้า ปี อันดับหนึ่ง จ่าสิบเอกธนากร งามจันทิพย์ อายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี อันดับหนึ่ง ร้อยเอกไทยวัฒน์เมฆฉาย กองบินสอง และกลุ่มอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อันดับหนึ่ง ได้แก่จ่าสิบเอกจิตติกร ดิวช่วย จากโรงเรียนการบินทหารบกค่ะ